เชฟพามาทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่เข้มข้นเข้มข้นกินกันนะครับ โดยวิธีรวบลัดแบบง่ายๆเลยครับ โดยใช้หม้อแขก ยี่สิบหก นิ้วตาพระอาทิตย์นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ กระชายซอยครับ เนื้อปลาซาบะนะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ด ตามต่อด้วยกะปิลงไปเลยครับ แล้วก็หางกะทิครับ ใส่ทั้งหมดลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็เริ่มปั่นทุกอย่างให้ละเอียดให้แหลกให้หมดเลยนะครับ โอ้โห เข้มข้นขึ้นมาเลยเห็นไหมล่ะครับ อ่ะ ต่อไปเลยครับ เทเครื่องแกงทั้งหมดเนี่ยลงไปในหม้อให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหัวกะทิลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะครับ เชฟจะทยอยเติมลงไปนะครับ แล้วค่อยๆคน ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ อ่ะ แล้วก็ยกขึ้นเปิดไฟเลยครับ ตามด้วยตีนไก่ที่เชฟแยกต้มไว้จนเปื่อยแล้วนะครับ นำใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ ตามต่อด้วยผงปรุงรสเลยครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ โอ้โห เข้มข้นมากๆเลย เห็นไหมล่ะครับ เพิ่มเติมด้วยลูกชิ้นปลาใส่ไปเลยครับ เอาตามที่ชอบเลยนะครับ ยี่ห้อไหนอร่อยก็ใส่ไปได้เลยครับ อ้าว
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรอง
ยังไม่พอครับ เชฟใส่เลือดไก่ลงไปอีกครับ นำเลือดไก่มาแล้วก็หั่นเป็นเต๋าใหญ่นะครับ พอดีคำเลยครับ น้ำเดือดก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มกลิ่นหอมครับ คนๆๆทุกๆอย่างให้เข้ากันอีกทีนะครับ ชิมรสชาติดูตามที่ต้องการนะครับ ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยครับ ชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมันอะไรก็เพิ่มเติมกันได้ต่อไปเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เหมาะกับการรวมญาติวันหยุดกันเนี่ยครับ ทำกินกันเป็นหม้อๆหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เตรียมขนมจีนไว้เป็นเข่งๆเลยนะครับ แล้วก็ผักแกล้มนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เตรียมไว้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่พอกินแน่ๆ โอ้โห ก็ดูความเข้มข้นเขาสิครับ มันน่ากินขนาดนี้นะครับ เสน่ห์ก็คือได้แทะตีนไก่ไปเปื่อยหลุดคาปากแล้วก็ลูกชิ้นเด้งๆเนี่ยแหละครับ น้ำยาเข้มข้นเข้มข้น มีผักแกล้มเยอะๆอย่างนี้แหละครับ โอ้โห ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับเมนูนี้ ซึ่งวันนี้จัดเทศกาลอยู่นะครับ Zebra Gift for You สองพันยี่สิบห้า นะครับ เทศกาลงานช็อปเครื่องครัวตาหัวม้าลายนะครับ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสมาชิก Zebra Club นะครับ ซื้อครบ เก้าร้อย บาทขึ้นไปมีของแถมพิเศษนะครับ ณ ซีบ้าโชว์รูมศรีนครินทร์และ ซีบ้าเอาท์เลทสุวรรณภูมินะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สามสิบ ธันวาคม หกแปด นี้เท่านั้นนะครับ